สวัสดีค่ะทุกคน พามาดูกิจกรรม CSR บุกไปหาน้องๆ กันที่โรงเรียนบ้านท้องคุ้ง ซึ่งครั้งนี้ทางยูเซนร่วมสนับสนุนเข้ามาทำกิจกรรม และแบ่งปันรอยยิ้มให้ด้วยนะคะ วันนี้เต็มไปด้วยกิจกรรมเสริมสร้างความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพฟันจากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญ รวมถึงมีบริการตรวจฟันควบคู่กับการดูแลฟันเบื้องต้น ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลย มาดูที่บรรยากาศช่วงเปิดงานวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านผอโรงเรียนบ้านท้องคุ้ง และผู้บริหารยูเซนเข้ามาเปิดพิธีพร้อมพบปะพูดคุยกับน้องๆ กิจกรรมถัดไปเป็นกิจกรรมดีๆจากคุณหมอและทีม Smile Express เราร่วมสอดแทรกกิจกรรมให้ความรู้เรื่องการแปรงฟันที่ถูกวิธีให้กับน้องๆ รวมถึงแจกของรางวัลให้ด้วยเช่นกัน กิจกรรมครั้งนี้เต็มไปด้วยความครึกครื้นน้องๆ ให้ความสนใจเกี่ยวกับการตรวจฟันกันมากๆ หน้างานวันนี้น้องๆ enjoy กันมากๆ ได้รับทั้งความรู้ และได้ร่วมเข้าไปตรวจสุขภาพฟันกับคุณหมอด้วย ครั้งนี้ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนทางยูเซนที่ร่วมแบ่งปันโครงการดีๆ ร่วมกับ Smile Express มาร่วมแบ่งปันกิจกรรมดีๆกับเราได้นะคะครั้งหน้า Smile Express เรายกทัพไปที่ไหนกันต่อ ฝากติดตามกิจกรรมดีๆ แบบนี้จากพวกเราด้วยนะคะ